ช่วงนี้ใหม่ปวดหลังมากเลยอะ ลุกนั่งก็แทบจะไม่ไหว
แล้วมึงเสือกปล่อยให้ท้องทำไมฮะท้องโตแค่ไหนมึงก็ต้องทำงาน
แต่ว่าใหม่ทำงานจะไม่ไหวอยู่แล้วนะพี่กรณ์เดือนหน้าใหม่ก็จะคลอดลูกแล้วอะ
ถ้ามึงไม่ทำงาน มึงจะเอาตังค์ที่ไหนเลี้ยงลูกกูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมยังไงกูก็ไม่เลี้ยง ไม่ ไม่เอ้ย อีไหม กับข้าวเสร็จยังวะเนี่ยอ่ะโอ้ยช้านักวะ
เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว นี่จ้ะ
อะไรของมึงเนี่ยไข่ต้ม มึงทำอะไรที่มันอร่อยอร่อยไม่เป็นไงวะ
โทษทีนะพี่ ช่วงนี้ใหม่ปวดหลังมากเลยอะ ลุกนั่งก็แทบจะไม่ไหว ก้มๆเงยๆทั้งวัน
แล้วมึงเสือกปล่อยให้ท้องทำไมฮะ กูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าท้องโตแค่ไหนมึงก็ต้องทำงาน
แต่ว่าใหม่ทำงานจะไม่ไหวอยู่แล้วนะพี่กรณ์เดือนหน้าใหม่ก็จะคลอดลูกแล้วอะ
นั่นมันเรื่องของมึง น่ารำคาญไปเตรียมตัวทำงาน
พี่กรณ์ ใหม่ทำงานจะไม่ไหวอยู่แล้วอะพี่
นี่ ถ้ามึงไม่ทำงาน มึงจะเอาตังค์ที่ไหนเลี้ยงลูก และอย่าหวังว่ากูจะเลี้ยงนะ กูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมยังไงกูก็ไม่เลี้ยง
พี่
เป็นไงครับ ถูกใจคุณไหมครับฟาง
ถูกใจค่ะ ตรงตามแบบที่ฟางวางไว้เป๊ะเลย นัดคะ นั่นคุณไหมนี่คะ ฟางบอกให้เขาหยุดทำงานไปสองเดือนแล้วอะทำไมเขายังทำอยู่อีกอะ
นั่นสิครับ คุณไหมครับ คุณไหม
คุณนัทคุณฟาง
เออเดี๋ยวค่ะคุณไหม ฟางบอกให้คุณไหมหยุดทำงานไปตั้งนานแล้วนี่คะ ทำไมคุณไหมยังทำงานอยู่อีกอะ นี่เดือนหน้าก็จะคลอดแล้วไม่ใช่เหรอคะ
นั่นสิครับ ท้องแก่ขนาดนี้ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ไม่ต้องมาทำงานแล้วหรอครับคุณไหม
เออคือไหม
ไหม ไหม ไปกลับเที่ยงแล้วหิวข้าว เอายังอีกมันนี่เลยมา
โอ๊ย
คุณเป็นผู้รับเหมาภาษาอะไร คุณปล่อยให้คนท้องใกล้คลอดมาทำงานได้ยังไงอ่ะ
ฉันบอกให้คุณไปแจ้งเขาแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้หยุดงานไปก่อนแล้วปล่อยให้เขามาทำงานได้ยังไง
ใจเย็นๆก่อนนะครับ คุณนัทคุณฟาง ผมก็สงสารเขาเหมือนกัน ผมพยายามแล้วนะครับ
พยายามเหรอ พยายามอะไรอ่ะ
ผมก็พยายามบอกใหม่แล้ว ว่าให้หยุดงานไปก่อน แต่ใหม่เขาก็บอกว่าเขาหยุดไม่ได้ครับ เขาจำเป็นต้องทำอ่ะ
หมายความว่าอะไร
ใหม่เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ทำเขาจะไม่มีเงินเลี้ยงลูกครับ เพราะผัวเขาก็ไม่เลี้ยงลูกและไม่รับผิดชอบเด็กคนนี้ด้วย
อะไรนะ
อะไรนะ แล้วทำไมคุณถึงไม่บอกพวกผม
ไหมขอผมไว้เองอ่ะ เขาบอกว่าถ้าพวกคุณสองคนรู้อ่ะเขากลัวจะไม่ได้ทำงานนี้อีก
มานี่เลยมึง
โอ๊ยพี่
อย่ามาไม่ต้องสำออย
เบาๆพี่ โอ๊ยพี่กรณ์
สร้างความวุ่นวายทุกวัน
โอ๊ย
นี่มึงคิดจะบอกเจ้านายว่ากูบังคับให้ทำงานเหรอ อย่าให้เขารู้อะสิว่ากูผัวไม่ดีอะ
เปล่านะพี่มายังไม่ได้พูดอะไรเลยอะ
มึงอย่ามาตอแหลแม่งขนาดยังไม่เกิดนะเนี่ยสร้างความวุ่นวายขนาดนี้เลย
ทำไมพี่ต้องเกลียดลูกขนาดนั้นอะทั้งๆที่เขาเป็นลูกของเราอะ
ลูกเวรลูกกรรมเลยสิรู้ว่าพ่อแม่ไม่มีตังค์แม่งยังเสือกมาเกิด
พี่พูดอะไรออกมา
มึงกล้าตบกูเลยไหมฮะมึงกล้าตบกูเหรอฮะ มึงไม่ต้องมาสำออย ไปทำกับข้าว เสร็จแล้วไปซักผ้าวันนี้ไม่ต้องไปทำงานเดี๋ยวแม่งไปใส่ร้ายกูให้เขาฟังอีกไป ซักให้หมด มึงเสือกปล่อยให้ท้องเองแล้วมึงจะมาโอดโอยอีก ถ้ามึงไม่ทำงาน มึงจะเอาตังค์ที่ไหนเลี้ยงลูก และอย่าหวังว่ากูจะเลี้ยงนะ กูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมยังไงกูก็ไม่เลี้ยง ลูกเวรลูกกรรมเลยสิรู้ว่าพ่อแม่ไม่มีตังค์แม่งยังเสือกมาเกิด
คุณไหม คุณไหม คุณไหมครับ คุณไหม เป็นไงไหมครับ ฟาง ไปหายาดมให้คุณไหมหน่อย
ค่ะ
สงสัยคุณไหมจะหน้ามืดเป็นลมไปอะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ใหม่แค่หน้ามืดนิดหน่อยเองค่ะ
คุณใหม่คะ ฟางรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วนะคะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็เรื่องที่คุณฝืนตัวเองไปทำงานเพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีเงินเลี้ยงลูก เพราะว่าสามีคุณจะไม่ช่วยเลี้ยงลูกไงล่ะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ใหม่ยังไหวค่ะ
คุณเคเล่าให้ฟังหมดแล้วค่ะ ถ้าสามีไม่เลี้ยงดูลูกขนาดนี้ แล้วคุณใหม่จะทนอยู่ทำไมล่ะคะ
ไหมอยากให้ลูกของไหมมีพ่อ ไหมอยากให้เขาโตมา ไม่โดนล้อว่าเป็นลูกไม่มีพ่อค่ะ
แล้วคุณใหม่คิดว่าเขาจะดีใจเหรอ ที่เขาต้องโตมาอยู่กับพ่อที่ไม่เคยต้องการเขาเลยอะ
ผมเข้าใจคุณนะ ผมเองก็เป็นลูกที่ไม่มีพ่อเหมือนกัน แต่แม่ผมก็สอนผมมาเป็นอย่างดี อธิบายให้ผมเข้าใจทุกอย่างเลย ผมไม่ได้รู้สึกว่า ผมเป็นลูกที่ เป็นปมด้อยเลยนะครับ พ่อแม่ผม เป็นทั้งพ่อแล้วก็แม่ให้ผม
คุณใหม่คะ คุณใหม่ยังโชคดีนะคะ ที่มีลูกได้อะ ต่างจากฉัน ที่ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ เขาก็ไม่เคยมาเลยอะ
เราสองคนเนี่ย คุยกันว่า อยากจะชวนคุณไปอยู่ที่บ้านนะครับ ฟางเขาจะเป็นคนที่ ช่วยดูแลลูกคุณเอง ฟางเขาอยากมีลูกมานานแล้วนะครับ คุณขาดเหลืออะไรที่พวกเราจะช่วยได้ พวกเรายินดีช่วยเต็มที่เลยนะครับ
ถ้าคุณใหม่คลอดแล้ว ฉันจะให้มาทำงานที่ออฟฟิศนะคะ คุณใหม่จะได้ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้อะ ดีไหมคะ
แต่ว่าไหม
พวกเราไม่ได้บังคับนะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณไหม
อีไหม ถ้ามึงคิดว่าอยู่กับกูแล้วมันไม่ดีนักเนี่ยนะมึงไปเลยไป ไปตอนนี้เลยนะมึงไป คุณนัทคุณฟาง ผมมาตามหานางไหม คุณนัท นางไหมอยู่ไหม
คุณจะมาตามเขาทำไม ในเมื่อคุณเป็นคนไล่เขาเองนะครับคุณกรณ์
ก็พอมันไม่อยู่ก็ไม่มีใครทำกับข้าวไม่มีคนซักผ้าไม่มีคนไปซื้อเหล้าให้กินนะดิ
คุณเห็นว่าเมียคุณมีค่าแค่นี้เหรอครับคุณกรณ์
ก็เออสิวะคนแค่นี้ก็มีค่าแค่นี้แหละ
นั่นสินะ คุณถึงได้กล้าพูดว่าจะไม่ช่วยดูแลลูก ทั้งๆที่เด็กกำลังจะคลอดออกมา นั่นมันเกิดจากความรักของคุณสองคนนะครับ
<laughs> ความรักของคนคนเดียวต่างหากล่ะโง่เสือกปล่อยให้ท้องเองช่วยไม่ได้
ไหมเขารักคุณมากเลยนะ เขาอยากให้ลูกมีพ่อ แต่ดูสิ่งที่คนเป็นพ่อทำสิ ข้อเสียชาติเกิดเลยอะ
นี่ ไม่ต้องมาด่าผมเลยนะมันอยู่ไหนเอามันมาคืนผมเลย
ไม่ ไหมจะไม่มีทางกลับไปอยู่กับพี่อีกแล้ว ตอนแรกไหมก็ลังเล แต่ว่าตอนนี้ไหมมั่นใจแล้วว่าไหมคิดถูก
นี่ มึงกล้าขัดคำสั่งกูเลยไหมมานี่เลยมาไปกลับบ้าน
อย่านะคุณกรณ์อย่านะ หยุดนะคุณกรณ์
เฮ้ยมึงจะมายุ่งอะไรด้วยเนี่ยเรื่องของผัวเมีย
ผมไล่คุณออก และอย่ามาให้ผมเห็นหน้าอีก คุณจะไปทำตัวเร็วๆแบบนี้ที่ไหนก็ไปเลย
ถ้าคุณไม่ได้รักเขาอ่ะคุณก็ไปเถอะ อย่ามาระรานแบบนี้เลยมันเห็นแก่ตัว
นี่พวกมึงลุมด่ากูเหรอไอ้พวกหมาหมู่ได้ถ้ามึงอยากให้ลูกไม่มีพ่อก็เชิญอีอีอีแม่น่าสมเพช
อย่าไปเสียดายเลยนะคะคุณไหม คุณมีค่าเกินกว่าที่จะไปคู่ควรกับไอ้คนแบบนั้นน่ะ
ใช่ครับคุณไหม
การมีลูกคือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันระหว่างสามีภรรยาเพื่อให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบที่สุด แต่ถ้าพ่อไม่ดี แม่ก็สามารถเป็นทั้งพ่อและแม่ให้ลูกได้เหมือนกัน อย่ากลัวคำว่าลูกไม่มีพ่อ
น่ารำคาญนั่นมันเรื่องของมึง
ไม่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 
ไม่ใช่มึงเสือกปล่อยให้ท้องทำไม
ปาดใส่แล้วมึงนั่งเออเรื่องของมึง
เออ ปาเสก็
ไม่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 
ปาเสก็อะไรนะ
ปาดเสร็จมึงเสือกปล่อยให้ท้องทำไมกูเคยบอก
อ๋อ
อ่า
โอเคพร้อม
นั่นมันเรื่องของมึง
เตรียมตัวไปทำงานได้แล้ว
เรื่องของมึงน่ารำคาญเตรียมตัวไปทำงานได้ละ
ครับเอาหมายหมายหมายส่งท้ายหน่อยนะ
พี่กรณ์ แต่ว่าไม่ทำงานจะไม่ไหวอยู่แล้วอะ ไม่ทำงานจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูก มันต้องมูฟเร็วกว่านี้ตรงเนี้ย
ไม่ไม่ใช่เข้านั่นเหรอ เข้าที่นัดก่อนเหรอ หยุดนะคุณกรณ์
ห้ามทำไมวะเรื่องผัวเมียพี่กรณ์
ใครเป็นคนพูดพี่กรณ์
พี่กรณ์พูด
แล้วอะไรต่อ ถ้ามึงคิดว่าอยู่กับกูแล้วมันไม่ดีนักเนี่ยนะมึงไปเลยไป
เอาใหม่ เนี่ยไม่หลบให้เพื่อน
ไม่มันหลบยังไงเจ๊ไหมอยู่ตรงนี้
แต่ว่าไหม
พวกเราไม่ได้บังคับนะคะ คุณใหม่มีสิทธิ์ตัดสินตัดเอาใหม่
เข้าประโยคนี้นะ
ถ้ามึงคิดว่าอยู่กับกูแล้วมันไม่ดีนักไอ้ไหมมึงไปตอนนี้เลยไป ไปเลยไหม
เดี๋ยวนะหมายทำอารมณ์ไปนะทำอารมณ์ไปผ่อนน้ำตาพร้อมด่าด้วย
ด่าใครด่า
ไอเนี่ยด่า
ด่าไปแล้วน้ำตาไหล
ทำน้ำตา
งั้นก็รอแป๊บหนึ่ง
ได้ไม่ใช่ปัญหา
ได้ไม่ใช่ปัญหา